บสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสู้ผู้สุคนนะคะเด้อได้ยินเสียงใสๆเสียงแจ๋วๆเสียงแว่วๆมาจากทางหลังภาพวิดีโอ โตนี่ก็คือเสียง Madam Nuch นะอยู่ Madam Nuch ยูเคนนาขอนแก่นได้อค่ะพี่น้องปองป่ายจ้านะคะ พี่น้องจ้ามื้อนี้กะอยู่ในสวนอีกคือเก่านะคะพี่น้องมื้อนี้มาดามสิพาพี่พาน้อง มาเบิ่งต้น อันดอก calla lily Calla lily นะคะสะกดแบบว่า Calla lily Calla lily นะคะพี่น้องจ้าเฮากลับมาเบิ่งกันตั้งแต่ใบเพิ่นขึ้นไปก่อนนะคะเนาะเราก็สิมาบอกความหมายนะคะ หรือ ลักษณะของดอกเพิ่นนะคะเนาะลักษณะของแต่ละสีเพิ่นก็แล้วกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเรามาดูที่ใบเลยนะคะ ดอก calla lily นะคะ Calla lily นะคะ พี่น้อง ก็สิเป็นใบแบบนี้แหละค่ะ เป็นใบใหญ่ๆนะคะ ตัดปาดเตดเปียดนะคะ พี่น้องเป็นใบใหญ่ๆเป็นไม้ล้มลุกหรือจังใดนะคะ พี่น้องก็จะเป็นกอเป็นเงานะคะ แล้วก็เพิ่นสิให้ดอกนี่ แล้วแต่การบำรุงดูแลรักษาของเฮาพร้อมนะคะ พี่น้องอาจจะมี ถึง15ถึง20ดอกต่อกอก็เป็นไปได้นะคะ พี่น้องจ้านะคะถ้าเฮาดูแลดีนะมาดามบอกก่อนนะคะเฮากลับมาเบิ่งลักษณะใบก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ของมาดามในสวนนี่ของมาดามสิเป็น
Madam Nuch ยูเคนะขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ Subscribe นะคะ
ไล่ขึ้นมาเลยพี่น้องนะคะเพื่อสิเป็นการขึ้นมาสิ ของมาดามจะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูอันนี้เริ่มบานพี่น้องข่อยบริไทยตอนเพิ่นเป็นอันนี้ให้นะคะ เดี๋ยวมาดามสิคุ้มหาเบิงให้นะคะว่า เพิ่นสิมีอีกบอนะคะพี่สิมีดอกบอนะคะพี่น้องอันนี้สิเป็นหลังแบบเพิ่นสิเป็นสีชมพูนะคะ พี่น้องจ้าเพิ่นเป็นดอกไม้ที่สวยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดอกไม้ที่สวยงามที่สุดเลยค่ะ พี่น้องจ้าดอกรินรี่ ดอกคารารินรี่นะคะ นี่คือลักษณะดอก นะคะ พี่น้องเอ๊ะเห็นปล่อยพร้อมบ่ นะเดี๋ยวขอมาทางนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คาราลิลี่มันจะเป็นนี่ค่ะ สั้นเกเรขึ้นมากสีคือเก้าแหละค่ะ พี่น้องจ้านี่นะคะ อันนี้คือข้างในนั่นก็จะเป็นเกสรของเขานะคะ เป็นดอกไม้ที่ ดอกง่ายเติบนะคะ เบิ่งเด้อ โอ้ยมือของกระเบดท่าขี้ม <laughs> ล้างมือดูลายนะพี่น้องนี่ ดอกง่ายเติบนะคะกว่าคืบนะคะเข้าคืบเข้าคืบนะคะดูนะคะนั่นเป็นเกสรแล้วเราจะมาเรียนรู้กันว่าเขามีกี่สีกันนะคะ ของมาดามนี้รู้สึกว่าจะมีเดี๋ยวจะดูแตกหน่อขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ โอเคนะคะ เนี่ยจะเป็นไม้พุ่มแบบนี้ สั้นขึ้นมานะคะ ของมาดามจะเป็นสีชมพูนะคะ นะเป็นสีชมพูนะ แล้วเรามาดูว่า ใต้ตัวนี้มันจะมีไหมในก่อมันเดี๋ยวมาดามสิเบิงนะคะ มีนะคะมีนั่นพี่น้องเพิ่นกำลังสิแตกขึ้นมาอีกนะคะ เพิ่นกำลังอุ้ยอิหยังบัง นะคะนั่นนั่นนั่นนี่คือดอกนะคะนี่คือดอกใหม่ที่เขาจะขึ้นมาอีกนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ซ่องเข้าไปอีกพี่น้องจอบมุดมุดมุดเข้าไปมุดเข้าไปพี่น้องมุดเข้าไปในกอมันนั่นแหละ เบิ้งนี่แหละดอกไม้เขาจะหักนั่นนะคะนั่นก็ใช่นะคะเขากำลังขึ้นมานะคะ พี่น้องนะ อยู่ที่การบำรุงของเรานะเธอบอกว่า มีขึ้นแบบว่าก่อหนึ่งอาจจะมีถึง10ดอกเลยก็ได้นะคะแต่ของมาดามนี่รู้สึกว่ามาดามปลูกมา2 ปีสิได้อยู่ประมาณ3-4 ดอกนะคะตามปกติแล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้เพิ่นสิขึ้น เป็นดอกไม้ที่สวยงามเรามาดูความหมายของเขาเลย มาฟังความหมายของเขาเด้อ ดอก Calla lily นี่นะคะเป็นดอกไม้แห่งความสว่างไสวพนาวาพี่น้องเป็นดอกไม้แห่งความสว่างไสวนะคะ เป็นดอกไม้แห่งความสว่างไสวลักษณะ แห่งความรื่นรมนะคะให้ความรู้สึกหรูหราหรูหราพี่น้องแม่นอีหลีค่ะเป็นดอกไม้ที่ ที่ดูดีดูดีวันต่อไปกันแม่นบ้านเฮาก็เป็นดอกไม้ไฮโซดูดีมีราคานะคะพี่น้องจ้าอ้าวตามนั้นเลยนะคะบ่แม่นหรูหราหมาเฮาเด้อค่ะพี่น้อง นะ แล้วก็เพิ่นสิมีหลายสีเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิมีสีขาวสีชมพูสีม่วงสีเหลืองสีเหลืองนี่มาดามเคยเอามาปลูกแล้วนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าสิอยู่บ้านหลังเก่าหรือเปล่าหรือมาดามบ่ได้เอามานำพี่น้องจ้านะคะมาฟังกันว่าสีขาวนี่ให้สัญลักษณ์แบบว่าบริสุทธิ์ไร้เดียงสาพุ่นเด้ความหมายอ่ะนะคะ แล้วก็สีชมพูของมาดามนี่คือ สีชมพูลักษณะนะคะชื่นชมชมชอบนะคะเป็นลักษณะของการชื่นชมและชมชอบนะคะ สีม่วง เสน่ห์และความหลงไหลนะคะให้ลักษณะ เสน่ห์และความหลงไหลแล้วก็มีสีเหลืองสีเหลืองนี่คือลักษณะ ให้เป็นแบบว่าความกตัญญูด้วยค่ะสีเหลืองผู้ใดมักสีเหลืองนะคะแต่ละสีแล้วก็เพิ่นมีสีดำพร้อมได้พี่น้องสีดำนี่จะเท่มากเลยนะคะสีดำแบบสีแหล่ๆนะดำดำแหล่ๆนะคะเพิ่นสิมีนะคะ เพิ่นสิมีหลายสีนะคะมันจะมีสีโอ้หลากหลายสีสันมากค่ะพี่น้องจ้าแต่นี่มาดาม ได้มาข่าวๆนะคะเบิ่งมาข่าวๆก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะเอาตามที่มาบอกกันนะคะ Calla lily นะคะในสวนนะคะพี่น้องจ้า นี่นะคะก้านเดียวโคโลโปกเลยพี่น้อง จะเป็นพุ่มอย่างนี้นะคะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งกันนะคะพี่น้องจ้าพี่น้องมักสีใดกะไปหามาปลูกมาหยังไว้เด้อค่ะเด้อเพิ่นเป็นดอกไม้ที่ มีความหมายดีมากสิมักใส่ในงานแต่งสีขาวนี่สิมักใส่ในงานแต่งเพราะว่าสีขาวนี่สิเป็นบริสุทธิ์นะคะบริสุทธิ์ไร้เดียงสานะคะสีชมพูสีหยังน่ะใส่ได้หมดค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นดอกไม้ที่ หรูหรามากนะคะเหมาะสำหรับงานแต่งงานนะคะเขาจะให้สื่อถึงความสว่างไสวนะคะพี่น้องโอ้ยมา หมุนนะ นี่ ความสูงนี่ ความสูงอย่างน้อยนี่ ความสูงอย่างน้อย25 เซนติเมตรขึ้นไปนะคะพี่น้อง นะค่ะมาดามเว้าผิดประการใดกันขอโทษขออภัยเด้อคันบอกผิดแต่ว่าก็อยากเอาให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวยๆค่ะสวยๆงามพี่น้อง นี่ ถอย จะเป็นอย่างนี้ค่ะแดดส่องแดดจ้าเลยค่ะพี่น้องจ้า เนาะเดี๋ยวก็สิขึ้นอีกจักมาดามเห็นนะที่เบิ่งมุดเบิ่งน้ำกันนี่ก็สิเห็นอยู่อีก2 ดอกที่สิขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคค่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเดี๋ยวมาดามสิพาไปเบิ่ง อัปเดตดอก ถุงมือจิ้งจอกน้ำพี่น้องจ้าโอเคเนาะค่ะเนาะว่าตอนนี้เพิ่นบานไปฮอดไสแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งความงามของ Calla lily อีกก่อนพี่น้องจ้า นะคะนี่ สวยงามค่ะ มา เราจะมาดูดอก ถุงมือจิ้งจอกนะคะ นี่ถุงมือจิ้งจอกบานแล้วพี่น้องจ้าที่มาดามเคยลงไปคลิปก่อนๆนะคะเด้อ ถุงมือจิ้งจอกบานแล้วนะคะสุดปลายยอดเลย ความสูงของเพิ่นเกือบสิซ้ำหัวมาดามแล้วพี่น้อง นะคะ เกือบจะเท่ารั้วมาดาม
Madam Nuch UK นะขอนแก่นโฮมสไตล์แบบบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ Subscribe นะคะ
กระดิ่งอะค่ะพี่น้องก็คือคล้ายๆอีหลีเนาะนะคะจะเป็นดอกอย่างนี้เลยแล้วก็เราก็เอานิ้วของเรานี้สอดเข้าไปได้นี่คือที่เขาบอกว่าสอดพอดีนิ้วเลยนะจ๊ะจะไม่แตะมากนะ นะคะเขาจะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะดูมันจะสะท้อนอยู่ตรงนั้นนะ นั่นคือเบื้องหลังด้วยนะ <laughs> นี่ค่ะ ขึ้นไปอย่างนี้เลยสูงค่ะ นะคะสูงจนสุดปลายหางไปเลยค่ะสุดยอดไปเลยนะคะพี่น้องจ้า นี่นะคะแล้วมาดามก็จะมีตัวสีชมพูด้วยเห็นไหมคะ นี่คือตัวสีชมพูนี่นะคะนิ้วมือเราสอดได้พอดีนะคะก็ดอกอะ อย่างนี้เลยให้ดูใกล้ๆกันไปเลยนะคะนี่คือด้านใน เนาะ นี่ ถ้าเร็วไปหรือยังไงก็กลับไปดูนะจ๊ะ <laughs> นะคะแล้วก็จะมาอย่างนี้สองต้นนี้จะอยู่ข้างกัน มีสีขาวแล้วก็สีชมพู อีกฝั่งทางนู้นจะเป็นสีม่วงเข้มเดี๋ยวพามาดามพาไปดูนะจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ อัปเดตดอกไม้ในสวนนะคะ อย่าลืมนะคะว่าช่องของมาดามจะเป็นคลิปรวมๆมีคลิปกินคลิปเที่ยวคลิปเลาะคลิปดอกไม้ปลูกผักปลูกหญ้าทุกอย่างนะคะพี่น้องจ๋าแต่ไม่กินหญ้าจ้าปลูกอย่างเดียวแต่ไม่กินนะ <laughs> ให้มาดู สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าความสวยความงามเอามาสู่กันเบิ่งเนาะ จะได้สดชื่นชื่นตาชื่นใจกันหน่อยเนาะ วันนี้ลมค่ะลมเสียงลมบือ โอเค ย้อนขึ้นไป ย้อนขึ้นไปเห็นไหมคะข้างในเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เนาะโอเคเราไปดูสีม่วงกันเลยนี่จ้า อันนี้คือต้นสีม่วงเนาะ เห็นไหม ก็คือให้ดูห่างๆก่อนนะ ต้นเขาจะไม่ใช่เตี้ยนะพี่น้อง ดูคิดดูแล้วกันว่าสุด กับสุดรั้วเลยค่ะสูงสุดพอดีกับหัวเลยพี่น้องยอดเพิ่นน่ะเบิ่งด้วยล่ะค่ะเห็นปะคะ คือสูงนะคะพี่น้องเอา นี่จ้า เห็นไหมคะ อันนี้คือดอกสีม่วง นะคะ หลากสีนะคะหลากสีมาก ให้ดูกันสวยๆนี่คือยังไม่บานก็จะเป็นในลักษณะนี้เหมือนอุ้งเท้าของสุนัขจิ้งจอกนั่นเอง คือบอกพี่น้อง คือมือจิ้งจอกไหม นี่นะคะ นี่คือสีม่วง นิ้วใหญ่พอดี เอานิ้วพอดี นะคะคือความที่นิ้วใหญ่ให้ดูนั่นคือให้ดูว่าความลักษณะดอกเขาใหญ่แค่ไหนนะคะ เท่ากับเรานิ้วใหญ่ดูข้างใน โทษทีนะคะวันนี้ลมแรงค่ะวันนี้ลมแรง แล้วมาดามก็จะเอาดอกไม้ในสวนเนี่ยที่กำลังจะบานๆเนี่ยเดี๋ยวเอามาให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ก็จะมี หลากหลาย นะ ใครชอบคลิปไหนก็ดูคลิปนั้นได้เลยนะคะใครชอบคลิปกินก็ดูคลิปกินใครชอบคลิปทำสวนก็ดูคลิปทำสวนนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันได้ใครชอบดอกไม้ก็ดูดอกไม้กันไปนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามาดามทำหลายๆคลิปทำหลายๆอย่างก็คือ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะจ๊ะ ดูการใช้ชีวิตดูการกินการสวบของมาดามมั่งนะคะแล้วแต่นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ใกล้ๆของตัวสีขาวกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ชมพูอมขาว ข้างในเขาจะเป็นจุดๆเป็นด่างๆด้วยค่ะพี่น้องข้างในเขาจะเป็นด่างๆที่มาดามปลูกนี่ไม่ใช่ไม่มีพิษนะคะ นี่เลย นะคะนี่ย้อนให้ดูไปอย่างนี้เลย สูงนู่นเลยค่ะสุดหัวเลยพี่น้อง ความสูงนะคะ ความสูงนี่เลย คุณอ่ะ สูงเด้อพี่น้องจ้านั่นดอกคาร่าลิลลี่นะคะที่ถ่ายไปเมื่อกี้